กราบเรียนพณท่านพลเอกประหยัดจันทร์อังคาร ขอต้อนรับทุกๆสายพันธุ์เข้าสู่มหกรรมโอลิมปิกโควิด สิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์จีนจากอู่ฮั่น สายพันธุ์อิตาลีจากสนามมวย สายพันธุ์เมียนมาจากสมุทรสาคร สายพันธุ์อังกฤษจากทองหล่อ สายพันธุ์อินเดียจากหลักสี่ สายพันธุ์แอฟริกาจากตากใบ และสายพันธุ์บราซิลจากสถานกักกันโรคของรัฐ ในนามของประเทศไทยถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงจากทุกๆสายพันธุ์ที่เข้าร่วมแข่งขันมหกรรมโอลิมปิกโควิด สิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ และลำดับต่อไป กระผมขอกราบเรียนเชิญพณท่านพลเอกประหยัดจันทร์อังคาร ให้เกียรติกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ